กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม Shades SPD นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Speeddrifter กันนะครับ วันนี้เราก็จะมีด่านใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็เตรียมตัวกันนะฮะสำหรับ S Star Chaser นะครับ ก็รถที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในเกมแล้วกันนะฮะณตอนนี้นะครับที่กำลังจะเข้ามาทางการีนาของเรา นั่นเองนะฮะ เราต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณจะต้องการ S Star Chaser นะครับ แนะนำว่าต้องมาตรงนี้เนี่ยซื้ออันนี้เลยไปเลยฮะ Star เขาเรียกว่า Star Crystal แล้วกันนะฮะ นะครับ ซื้อไปเลยนะ 3 อันนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ 1,152 เพชรนะครับ 1,152 เพชร แล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะ ออกมาปุ๊บ แล้วก็เข้าไปที่กิจกรรมนะครับ ที่มันจะชื่อว่า S Stargazer Super Pre-order นะครับ เมื่อเรามารับกล่องตรงนี้แล้วนะฮะ มันจะเป็นกล่องไซส์ S นะครับ แล้วก็เข้ามาที่แลกเปลี่ยนตรงนี้นะ เมื่อเราได้กล่อง S ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี Crystal Star ตัวนี้นะครับ 1 อันนะ เราก็สามารถแลกนะครับ แลก Stargazer ตรงนี้ได้นะ เป็นแท่นชาร์จนะครับ ที่สำหรับเอาไว้เปิดรถนั่นเองนะฮะ แล้วก็เราก็จะได้กล่องไซส์ M มานะครับ ซึ่งกล่องไซส์ M นี่เราก็สามารถที่จะมาแลกตรงนี้ได้อีกนะครับ ก็ทำไปอย่างเนี้ย3 รอบนะครับ ก็เราก็จะได้แท่นชาร์จเนี่ย ได้มา 90 อันนะครับ ซึ่ง 90 อันนี้เนี่ยมันราคาตกอยู่ที่ 3,300 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นแหละนะฮะ แต่ว่าคือถ้ารวมๆแล้วเนี่ยที่คิดมาให้แล้วนะครับ มันลดไปถึง 50% เลยทีเดียวนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะ ไม่แน่อาจจะมีครั้งหน้าอีกนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารีบสอยไปก่อนนะ เพราะมันลด 50% เลยนะครับ มาวิธีการซ้อมของเราเนี่ยแนะนำว่าให้มากดที่ Story Mode นะครับ ไปที่ Single Training นะครับ นี่เราก็จะมี Racing Training เนี่ยเราก็สามารถเลือกด่านได้นะครับ อ่ะ มันก็จะมีด่านนี้อยู่เนี่ย เราก็เริ่มการฝึกซ้อมไปเลยนะครับ เมื่อเรามาหน้านี้แล้วนะ คือมันจะมีฟังก์ชันต่างๆมากมายนะ นี่ แล้วก็จะมีเพิ่มไนโตรนะครับ หรือว่าการที่เรา กดไนโตรได้นะครับ หรือว่ากดตั้งค่าไนโตรนะครับ ตั้งค่าแทงนะ หรือว่าไปหน้าไปหลังนะครับ อะไรประมาณนี้นะ นี่เพิ่มไนโตร เพิ่ม N tank นะครับ นี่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  นะ แล้วก็เราสามารถตั้งค่า flag ได้ด้วย flag นี้ก็คือปักธงไว้นั่นแหละ เหมือนจุด checkpoint นะครับ เมื่อเรากดมาที่ flag นะ เราก็กลับมาตรง ที่เรา checkpoint นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการซ้อมของเรานะแนะนำว่าให้ทำตามเลยนะ ปึ๊บ snap ไปนะครับเราจะไม่กด nitro ก่อนนะครับให้เราทำการชินเส้นทางก่อนนะ over dip ไป over dip ไป over dip ไปนะครับ ไปแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ให้เรากด mini boost ไปนะครับเหยียบแท่นไป ปึ๊บปึ๊บลงมาทางนี้นะฮะ ให้เรา drift ปึ๊บ <laughs> ตรงนี้ไม่ผ่านนะเอาใหม่นะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยพลาดกันนะครับถ้าเป็นแบบ battle นะครับแนะนำว่าให้เราพุ่งไปเลย นะ คือถ้า drift เนี่ยคือมันจะยากมากนะครับ ถ้า drift ได้ก็โอเคนะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นพุ่งไปเลยดีกว่านะครับ มันชัวร์กว่านะพุ่งแล้วก็ drift ไปนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับก็วันนี้ก็นานหน่อยนิดนึงนะ ปึ๊บตรงนี้ไปนะครับวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆนะครับให้เราเหยียบแท่นตรงนี้นะ อันนี้คือลายของbattle นะครับ วิ่งไปตรงนี้ไม่ต้อง drift นะฮะเข้ามาตรงนี้ advance ไป over drift ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เหยียบแท่นสีฟ้าไปนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรยากแล้วนะฮะวิ่งตามทางเลย นะครับแต่ว่าทางเนี่ยมันจะ หลอกตาเรานิดนึงนะครับนี่ชิดซ้ายมา ปึ๊บ ปึ๊บ ไป นะครับ โอ้ดิไป ตรงนี้ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะแล้วก็เข้าอุโมงค์ถ้า item มันก็อยู่ตรงนี้นะขึ้นอุโมงค์ได้นะ เป็นไงล่ะเท่ป่ะ นะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีทางลัดนะครับนี่ทางลัด เข้ามาตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะ นี่ทางลัดนะครับทางลัดของเราเนี่ยมันจะอยู่ทางนี้ นะครับถ้าเกิดว่าไปทางนู้นก็โอเคแต่ว่าทางลัดดีกว่านะ ปึ๊บ drift มาลงมาโอเค drift มาตรงนี้ไปครับแล้วก็เข้าทางลัดตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะคือก็ลองไปซ้อมกันเองนะครับลองไปซ้อมกันเองนะแล้วก็ สร้างความเคยชินให้กับด่านนะครับมาเราเริ่มมาที่จะใช้ไนโตรกันนะครับ ไป ตรงนี้สำหรับสาย racing นะเก็บเป็นแท้งไปนะครับ เอิบโอดิบ WCW CW กลางอากาศนะเลี้ยง boost ไป เปิบเปิบเปิบโอเค มันก็จะยากนิดหนึ่งนะสำหรับใครที่ เพิ่งเล่นนะครับ เดี๋ยวก็จะมี การวิธีเล่นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูด่านไหนก็สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist นะครับ ไป ผมก็ เวลาไม่เร็วมากนะครับ เล่นตามที่เราเข้าใจนะ Advance ตรงนี้เพิ่มโอ้ยเกือบชน เพิ่ม Advance ไป นะ ผมก็ไม่เร็วมากนะครับที่แต่ว่าก็อยากสอนนะ ไป นี่ มันก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> เร็วไหมเร็วไปไหมนะเอาใหม่เอาใหม่นะครับก็อยากให้ทุกคนลองฝึกซ้อมกันนะมาเรามาเจาะลึกทีละจุดแล้วกันนะครับจากเมื่อกี้เราเล่นไปนะ ตรงนี้ให้เราทำการ drift นะครับเพื่อให้ N-Tank เนี่ยพอในโค้งหน้าเนี่ยเราก็จะได้ N-Tank ที่เต็มขึ้นมานะครับ กด Menu Boost ไป Over Drift มาตรงนี้ แล้วก็ Over Drift อีกครั้งหนึ่งนะฮะหรือว่าทำการquick turn หรือว่า45องศาก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้เป็น over drift ดีกว่านะ อ่ะแล้วมาตรงนี้นะฮะให้เราทำการกด WCW นะครับหรือว่าแล้วแต่นะใครเล่นลายไหนนะฮะปุ๊บนี่แต่ว่าผมก็ WCW quick turn มาตรงนี้ นะฮะปุ๊บปุ๊บ ขึ้นลอยมา CW กลางอากาศนะฮะ ปุ๊บตั้ง flag ไว้ก่อนตั้ง flag ไว้ตั้ง flag ไว้ เมื่อเรามาตรงนี้เนี่ยฮะเอาใหม่นะ ปุ๊บลบ flag ก่อน ลบ flag สิเฮ้ย ตั้ง flag นี้ขึ้นมานี่ CW กลางอากาศนะครับในตัวกลางอากาศเลี้ยง boost ไป เลี้ยง boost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  ปึ๊บ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับใหม่นะ คือมันก็ยากอยู่ในระดับหนึ่งนะที่จะทำให้เวลาดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ มันจะยากตรงนี้มันจะยากจริงๆนะครับถ้าเกิดว่ามีเวลาสักนิดนึงนะก็อยากให้ไปลองฝึกซ้อมกันนะ 1 2 3 4ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไป นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ลองไปฝึกซ้อมกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อดีกว่านะฮะ เมื่อเราผ่านตรงเมื่อกี้ไปแล้วนะฮะตรงนี้ก็ทำการ slide drift แล้วก็ quick turn นะครับ ตรงนี้ก็ลองไปทำกันดูนะ แล้วมาตรงนี้นะครับตั้งค่า flag แป๊บหนึ่งนะ เมื่อถ้าสาย racing เนี่ยก็แนะนำว่าไม่ต้องเหยียบแท่น dash นะครับ แท่นสีฟ้านั่นแหละแท่นสีม่วงนั่นแหละนะครับไม่ต้องเหยียบนะปุ๊บมาปุ๊บกด ECU CW กลางอากาศนะครับลอยมาเบรกนิดนึงนะเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงไปโอ้โหนี่ประมาณนี้ <laughs> นะครับไวไหมมันไวไปเนี่ยปุ๊บเดี๋ยว slow ให้ดูนะลอยมาปุ๊บ CW กลางอากาศลอยมานะเลี้ยง boost ไป ปุ๊บ วิ่งมาแบบนี้ไม่ต้อง quick turn <laughs> ไม่ต้องไปเลี้ยวอะไรนะ นะครับเพราะว่าองศารถเนี่ยของเราได้อยู่แล้วนะฮะ drift มา 1 2 3เหยียบแท่น dash ไป เลี้ยงไปนะนี่นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว slow ให้ดูนะครับ ผ่านไปแล้วนะ1จุดนะครับเรามาจุดต่อไป ตรงนี้นะครับเอาใหม่นะ คือตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ทำเป็นแบบ พุ่งไปก่อนนะ ให้เราเฉียงขวาไป นี่ให้เรามาแบบนี้นะครับ แล้วก็หามุมนะฮะให้มันเป็นสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมแบบเนี้ย นะฮะ เราทำไงก็ได้ให้มันดิฟครั้งเดียวอะ นะครับ ก็ต้องลองดูกันนะ ปุ๊บเข้ามาตรงนี้สามเหลี่ยม advance นี่มันจะพอดีเป๊ะๆนะครับ อยากให้ลองไป ซ้อมกัน advance ถ้ามันไม่พอดีก็ drift แก้เอานะ ปุ๊บสมมติว่าปุ๊บ advance โอเค นี้เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยเบี่ยงขวาไปก่อนนะครับแล้วก็เบี่ยงซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เอาใหม่นะเดี๋ยว สโลว์ให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายมา ตรงนี้ก็ทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ทำการกด nitro ก่อนนะกันนะฮะให้ทำการกด nitro ก่อนนะครับจะยังไงก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็น Racing หรือว่า Battle นะครับให้เราทำการกด nitro ไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราทำ CW ไม่เป็นนะครับให้เราทำการกด nitro ไปก่อนแล้วกันนะครับเอาแค่นี้เลยนะ ปึ๊บ พอปึ๊บเรากด nitro ไปเลยนะฮะความเร็วมันจะพุ่งพุ่งแบบมากๆนะฮะหรือว่าสำหรับใครนะฮะที่ Racing นะครับก็แนะนำว่าให้ทำการ CWW นะครับ ปึ๊บปึ๊บไป368เนี่ย แล้วมาตรงนี้นะครับคือจุดง่ายๆเลยนะ เข้ามาตรงนี้นะครับดิฟลงมาแค่นี้เองนะครับแล้วก็แค่นี้เอง นะถ้าเกิดว่าเราจำด่านได้นะครับจำด่านคือสำคัญมากๆนะครับ 20-40% นะครับถ้าเกิดว่าจำด่านได้แล้วก็รู้ว่าโค้งนี้ใช้อะไรนะครับบอกเลยว่าโอ้ มีโอกาสชนะที่สูงมากๆนะครับนี่ เข้ามาตรงนี้นะ เปิด นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะฮะก็แนะนำว่าให้ลองมาฝึกซ้อมแล้วก็ดูไปด้วยนะฮะแล้วก็ทำไปด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำตามที่ผมบอกเนี่ยเริ่มแรกนะครับให้เราทำการไปช้าๆก่อนโดยการกด Mini Boost การจำไปก่อนนะว่าโค้งนี้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือเริ่มใช้ nitro นะครับใช้ nitro ไปเลยนะไม่ว่าจะกดเพียวๆหรือว่าอะไรก็ใช้ไปเลยนะแต่ว่าขอแค่จำด่านให้ได้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบเต็มๆกันดีกว่านะว่า มีรถคันไหนได้บ้างนะฮะที่เล่นด่านนี้แล้วโอ้โหประสิทธิภาพดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถคันนี้จะเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะว่ามีรถคันไหนได้บ้างนะครับที่เล่นได้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย